หลงปันในวันแรกเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ ไม่แย่ค่ะแม่
ก็ดีแล้ว ไม่ได้ก่อเรื่องอะไรไว้ใช่ไหมลูก
หนูจะไปก่อเรื่องอะไรได้ไงอะ แค่วันแรกขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันว่าหนังสือเล่มเนี้ยน่าจะช่วยเธอได้นะ
นายเป็นใครอ่ะ
เพราะเธออ่านเรื่องราวของฉัน ฉันเลยต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นน่ะ เธอก็ต้องช่วยพาฉันกลับโลกของฉัน
ได้ ลุยเลยไหม นายว่าไหนเหมาะกับฉันอะ
ฉันว่าสนิท
น้องน่ารักเหมือนฉันเลยใช่ไหมล่ะ
ดุเหมือนกัน
พอได้มาเจอนายก็รู้สึกเหมือนได้พักแป๊บหนึ่งเลย
ไอการพลาดโง่ๆต่อหน้าคนอื่น ถึงใครว่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับฉันมันใช่ไง
นี่ฉันให้
ไหนนายบอกว่านี่เป็นรูปสุดท้ายของนายไง
ก็รูปสุดท้ายนะ มันเหมาะที่จะเป็นเธอมากกว่าวิวข้างนอกซะอีก
ขอบคุณนะ